เดี๋ยวถ้ามึงกล้าแล้วมาแค่ย่างก้าวเดียวบอกแค่นั้น
มา มา
เอ้ยกูรู้ว่าพวกมึงไม่ได้ติดตามกันใช่ไหมแต่มึงติดตามติดตามกดปุ่มง่ายๆแค่นี้มึงกดไม่ได้ทันติดตามเนี่ยฮะไอ้บุ๊กบ้าไปแล้วเฮียเบื่อ
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
You so fucking precious when you smile. Yeah.
Whoa. เราเป็นทหารเรือแต่ทำไมเราถึงมีธงโจรสลัด
เพราะพี่กายกะ
ยกเว้นกลุ่มพี่นะเว้ยกลุ่มพี่ชุดโคตรเฟี้ยวเลยชุดดำ
ชุดนี้ดำยันหำเลย
ดูไม่มีใครรักพี่กายเลย
Hello darkness my old friend I've come to talk with you again.
ไป
รู้ไหมใครจะปล่อยให้ผู้หญิงลุมโทรมพี่นี่ไง
พี่มึงโคตรเร็วเลย
พี่แค่นั้นนะพี่จะให้เขาลุมโทรมเหรอ
เขาหลุดแล้ว
อะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
สักวันหนึ่งที่ต้องตกไอ้เฮียลาวานี้แน่ๆเลยว่ะ
ใช่
ไอ้เฮียโอ้สัตว์โอ้สัตว์ ไอ้ ไอ้ อ้า อ้า โอ้ยเฮียกูอีกแล้วอ่ะอี อ้าวแล้วกูปีนกลับเข้ามาด้วย
Zile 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 eu alerg gel mile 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 pe Maidan pentru tine tine să-ți dau un da.
Hello darkness my old friend I've come to talk with you again.
เป้าหนึ่งเป้าเนี่ย
เฮ้ยอยากโดนเหรอ
ใจเย็นใจ
อยู่คนเดียวอ่ะพี่ ไม่น้อยใจอะไรหรอกเว้ย
Hello darkness my old friend I've come to talk with you again.
ไอ้แล้วผมบอกว่า
เรียก FBI มาดิ
ใจให้ใจเย็น
หัวหน้าตายเว้ย
แจกแม่งเลย
ผมบอกใจเย็นไงผมอุตส่าห์ลวนละไอ้ผมอุตส่าห์จุดพี่เลย
ไอ้ไม่อยากเจอแล้วตีฆ่าตายอ่ะ
ลวนลาม
ไอ้แล้วผมบอกว่า
เรียก FBI มาดิ
มาคุณแทงให้ใจเย็น